ระเบิดนิวเคลียร์ซาบอมบา ระเบิดนี้พัฒนาขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็นตามแบบแผนที่ออกแบบไว้เดิม จะมีขนาดเทียบเท่ากับการระเบิดของ TNT 100 เมกะตันเทียบเท่ากับ 420 TJ เพตาจูล แต่ได้ลดลงเหลือ 50 เมกะตัน 2 เพื่อดัดขนาดของระเบิดลงให้สามารถบรรทุกด้วยเครื่องบินตูโปเลฟตู-95 ที่ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษ พลังทำลายล้างของซาบอมบาคิดเป็น 1,400 เท่าของระเบิดลิตเติ้ลบอย 1318 กิโลตัน รวมกับแฟตแมน 21 กิโลตัน ซาบอมบามีความยาว 8 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 2.1 เมตร น้ำหนัก 27,000 กิโลกรัม 60,000 ปอนด์ ถูกสร้างขึ้นจำนวน1ลูกและลูกตัวอย่างอีก1ลูกที่สร้างขึ้นเฉพาะโครงสร้างภายนอกลูกระเบิดถูกนำไปทดสอบเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม คศ 1961 บริเวณเกาะโนวายาเซมยาทางตอนเหนือของขั้วโลกเหนือระเบิดถูกทิ้งลงจากเครื่องตูโปเลฟตู-95 ที่ระดับความสูง 10.5 กิโลเมตร เมื่อเวลา 11.32 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ระเบิดได้รับการออกแบบให้จุดระเบิดด้วยเซ็นเซอร์บารอมิเตอร์ 3 ที่ความสูง 4 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน 4.2 กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเล ระเบิดต้องหน่วงเวลาเพื่อให้เครื่องบินทิ้งระเบิด และเครื่องบินสังเกตการบินห่างออกไปเป็นระยะ